มาแล้วนี่สวนสัตว์ กรงนก แก้วอ่ะเร็ว อันนี้เร็ว นกอะไรลูก อุ้ย
ดู
ฮะนี่นกสวยมากเลย
นก
อันนี้นกกลางเขียนดง ดูครับเนี่ย
ปาไปดูกัน
นกกระลาง
พ่อมัวแต่ไลฟ์สดอ่ะ
นกกระลางหัวงอกนกกระยางอะไร นี่ฮะนก
โอ้มาเร็ว
มาแล้วนี่นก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 
ถ่ายนะไม่ถ่ายน้ำตกเลยเหรอ
เอ้ยเนี่ยหนอนหรืออะไรลูก
เฮ้ยพ่อ
ปิงปิง อะไรลูก
น้ำตก
ไม่เห็นมีนกเลยลูก
นี่ไงนกแก้ว
ไหน นี่นก อ่ะ แก้มผมมันนะ นกมีนกดำน้ำไหมลูก ไหน
มันเป็นมนุษย์
เอาแก้มไปยืนถ่ายรูปด้วยไป
อืม
มองกล้องมองกล้อง ไป
นี่นก มืด
มีน้ำตกด้วยเห็นไหม
เว้ย
นกยูง
อ๋อ
นู่น
ขึ้นไปสิแก้มน้าขี้เกียจขึ้น
เขา
มันจะเดินแถวๆนี้ น้ำเมื่อย
เขาเห็ดโดมไว้หลังคาไว้ ล้อมหมด
กันมันออกเอาสูกันมัน ขัง
ล้อมมันหมดเลย
น้องมันเป็น
ไปแก้มไปน้ำตกนู่นไป
อยากเห็นน้ำตกของสัตว์ใช่ไหม
โอ้ นกนกนกไหนลูก
ไหมน่ะ
มาแล้วแก้มบุ๋มชินจังไปเดินไปชินจังเร็วเร็วเร็วนกอะไรเนี่ยเร็ว โอ้ นกกระยางวะนี่เห็นแล้วไปแล้วน้องชินไปแล้ว
ไป
เดินดีๆเดินดี
เอ้ยปวดขาไปหมดแล้ว
ๆระวังตก
เยี่ยม
นี่เดินสะพานนี้ได้เนี่ยแก้มไป ขึ้นบนไปนู่น
พี่จ๋าเขาขึ้นไหน ยาย สูงฉัน
ไปเดินสะพานนู่นหาวิจัย
พี่ชายรอด้วย
โอ้นู่นน้ำตกอยู่นู่น
พี่ชายรอด้วย
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนก ไปนู่นแก้ม
แล้วก็มีไก่ด้วย
มาเดินมานี่ชินจัง
มีไก่ด้วยลุงแตก
เออไก่ป่า มาเร็ว
บอกจะไป
จัง โอ้ดู
เฮ้ยมันมีอุโมงค์
มาแล้วน้องแก้มดู ไปเดินไปหาน้ำตกหน่อยไปลูก นกไปไหนเนี่ย สูงมากเลยดู มีน้ำตกด้วย ยังไม่เห็นมีนกเลย นี่ไงนกโอ้
อุโมงค์น้ำตก แต่ตรงนี้มันเป็นอุโมงค์เราต้องเบาๆ
เบาๆลูก
ฝนตกเลย
ฝนตกฝนตกอยู่
วันนี้ฝนตก
ดู มองน้ำตก เห็นไหม ไม่เห็นมีนกมีไก่เลยนะ นี่มายืนตรงนี้ลูกถ่ายรูปตรงนี้หน่อยเนาะ
โผล่ก่อนนะ
นี่ถ่ายตรงน้ำตก เห็นดู
มันก็เหมือนเห็นแมวน้ำยักษ์เลย้พ่อ
เห็นไหมโอ ดูนี่ลูก
เฮ้ย
ดีดีดี
พ่อตัวอะไรน่ะ
จังมา จับเนื้อ
ตัวอะไรน่ะ
ไหนลูก ขอนไม้น่ะ
ไม่ใช่
อนาคอนด้ายักษ์โลกน่ะ ใหญ่มากเลย
คนนกของเฟรนซิน
เนี่ยนกอยู่นี่เห็นไหม
พี่กายคิดว่าเป็นอะไรอ่ะ
ไหน
พี่กายคิดว่าเป็นอะไร
งูอนาคอนด้าน่ะลูกเห็นบ่ชินจังเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปเห็นถ่ายรูปวะ
มันพาดน้ำ
เห็นลุงวะนี่
เออ
โอ้ยเห็น
เอ้ย ลุงกินน้ำลูกเอ้ย
สีนานๆเลย เรียกลุงกินน้ำ
โอ้ เออ
ใช่ มาได้ยังไงนะอันมันมาถึงบ้านเราเลยอ่ะก็อันนี้น้ำมันลงมาแล้วก็แดดมันก็ออกด้วยอะสวย
เออ เออ
อ้าวอยากจับ
ลุงกินน้ำพอดีเลยลูก เห็นไหม จะไปชี้มันได้ลุงกินน้ำน่ะ
ไม่เห็นไหมิ้
น วกุดเด้ นิ้วจะชี้เด้นิ้วกุดเด้
ไม่กูด เห็นกดเลย
เนาะต้องชิน ต้องตกดากดมนี่ลูกอ่ะ
มาลูกมาชินจังนะมานี่
นู่นแหละคนนอก
ถ่ายรูปบอสถ่ายรูปบอส
มาเลย
มาสิถ่ายรูปให้
ให้พี่กายถ่ายรูปให้ลูกอ่ะ
มานี่พี่กายถ่ายรูปให้อย่าไปใกล้เลยลูกชินจังมานี่
ยายนั่นตัวอะไรคะ
จัง กับยายแล้ว
ไม่ต้องให้ฉันรวบ
ให้ร่วมเลยลูก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอายายออกกัน
น้ำตก
มาชินจังมา
น้ำตก
ยายจ๋านี่คืออย่าง
อย่าไปใกล้เลยลูก ไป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  มาลูกมา
ไถ
ที่มันนอนออกหมดแล้วนะ
เนี่ยแก้มมีก๊อกน้ำด้วยเนี่ยแก้ม ล้างมือ
มา
ดูนกดูนก ดูนก
มา มา
โอเค ตอนนี้ทางน้องแก้มเดิน สวนฟาร์มนก ฟาร์มนกกระยาง
นี่เราเดินขึ้นมาสุดความอยู่
นี่ครับมีโดม ใหญ่มาก มีนกเป็นร้อยๆตัวพันตัวเลย นี่
จริง
นกไม่เห็นมีเลยโอ้ มีแต่ป่าเต็มไปหมดเลย นับไม่ถ้วนเลยนก แก้มดูนะ
มันเป็นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเรา
ไก่ฟ้าพญาลอนี่ครับ ไก่ฟ้าพญาลอ
ยาย
ไก่ฟ้าหลังขาว ไก่ป่าตุ้มหูขาว อันนี้นกชาปีไหน นกเขาเขียว นกเขาใหญ่ นี่ เดินลงทางไหนนะลูกดูโอ้นี่เยอะมากเลยลูก แก้มดู ดู โอ้โหนก เต็มหมดเลยครับ โอ้นี่สวยมากครับ เห็นไหมครับนก นี่ครับโอ้โห สวยมากนี่ หางนกยูงฝรั่ง โอ้โห มาครับ ชินจังจับเราเลยชินจัง
จังจับแล้วนะ
กิ้งลงไปเลยคลอคลอเลย ตัวใส่ผ้าใบมาชินจัง นะ ไป ไป
นี่แฮก็มีด่านด้วยดูสิ
เอา มันแก้มันในโลก ไม่มีอะไรมีแต่นกนะ เราไปดู นกเพนกวิน นี่นกเล็กนี่ ไปนี่
ไม่ไก่กุ๊กกุ๊กด้วย
มีไก่ นี่ นกเล็ก
พ่อ